บอกได้ไหมว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยเราลงทุนไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้ ถ้างบประมาณผมคิดว่าไม่ต่ำกว่าพันล้านแน่นอน
อืม
เพราะการก่อตั้งสายการบิน ผมจะบอกคุณเลยว่า เราจะต้อง set up องค์กรขึ้นมาก่อน
ครับ
เราต้องเลี้ยงลูกน้องขึ้นมาก่อนในช่วงเวลา2 ปีเต็ม
อืมกว่า
เพราะฉะนั้นสายการบินเราเนี่ยบางคนไม่เข้าใจนึกว่าเอาสาวประเภท2มา PR เนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่า สาวประเภท2เราถูกการฝึกอบรมจากกรมการบินพลเรือนทั้งหมด
ครับ
ถ้า PR ก็คือ คุณเหมือนเครื่องสำอางชนิดหนึ่งดาราคนนี้ไม่ได้ใช้อ่ะ จ้างเข้ามาแล้วเอาดารานี่เขาเรียก PR
อืม
แต่พนักงานของเราถูกฝึกตามกฎการบินพลเรือนทั้งหมด จะเป็นการ ditching จะเป็นการซ้อมในเรื่องของ emergency on board จะเป็นการ service บนเครื่อง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ PR มันเป็นเรื่องของสิ่งที่ผมอยากทำด้วย human right คือเสรีภาพ
ครับ
ของคน
ครับ
คือการให้เสรีภาพจริง ๆ นั่นคือตรงนี้
สำหรับจุดเด่นจุดด้อยก็คือสาวประเภทสองใน พีซีแอร์ไลน์ คือมีอุปกรณ์หรือว่ามี ข้างในจิตใจทุกอย่างคือเหมือนผู้หญิงแท้100%นะคะ แต่ว่าจุดเด่นเอาอาจจะมีเรื่องการบริการหรือว่าเกี่ยวกับการ entertainment หรือ service ที่เราจะทำได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอะค่ะ
ถ้าเป็นในส่วนของ Lady Boy ใช่ไหมคะ
ครับ
คิดว่าเราให้โอกาสเราได้รับโอกาสที่มาทำตรงเนี้ยค่ะ เหมือนกับว่าเรามีแรงฮึดแล้วก็เหมือนกับว่าเราจะรู้สึกว่าเออเขาให้โอกาสเราแล้ว เพราะฉะนั้นเหมือนกับเราจะมีความอดทนอดกลั้น การทำงานตรงนี้คือต้องใช้ความอดทน แล้วก็ควบคุมอารมณ์พอสมควรเพราะเราต้องเจอกับผู้โดยสารหลากหลายหลากหลายคนแล้วก็หลากหลายวัฒนธรรมค่ะซึ่งเราก็เตรียมใจไว้
ทำไมเราถึงเลือกรูปแบบธุรกิจเป็น Charter Flight ฮะ
คือจริงๆ เราไม่ได้เลือกรูปแบบไอ้ทั่วเป็น charter flight นะว่าเราเป็นผู้ลงทุนรายใหม่อะ เราก็อยากได้ความมั่นคงของสายการบินก่อน ถ้าเราไปทำ ลงทุนตูมแล้วเราไปทำ schedule แล้วปัญหาน้ำท่วม ปัญหา political airline เจ๊งไหม
อืม
แต่ถ้าเราเป็น charter flight นี่แสดงว่าคุณจะต้องเอาเงินมาจ่ายเราก่อน แล้วช่วงนั้นที่คุณบิน เราก็ทำการบินให้คุณ
อืม
แต่ถ้าเกิดช่วงนั้นเกิด political ทางการเมือง เราก็ไม่เสียหายเพราะว่าเรารับเงินเขาไปแล้ว
ครับ
ถ้าเรียก charter
ริสมันความเสี่ยงน้อยกว่า
ความเสี่ยงน้อยกว่าเพราะฉะนั้นการที่เกิดน้ำท่วมเนี่ยหลายหลายบริษัททัวร์เนี่ยเสียหายมาก ถ้าเกิดเป็น charter นะ
ครับเล็กหลังจากที่เราเริ่มบินอย่างจริงๆจังๆตั้งแต่สิ้นเดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ครับ
คาดการณ์สำหรับเป้าหมายรายได้ในปี55ไว้ว่ายังไงบ้าง
ผมไม่เคยคาดการณ์ว่าผมจะมีผลกำไรมากน้อยนะ ผมคาดการณ์อย่างเดียวว่า ทุกสายการบินที่เกิดขึ้นในเป็นของคนไทยเนี่ย และเป็นสายการบินจะเป็นสายการบินอะไรก็ได้ที่เกิดประเทศไทยเนี่ย ผมเป็นองค์กรแรกที่อยากให้ ทั้งโลกเนี่ยเขามาเที่ยวเมืองไทย คุณไม่ต้องมาใช้ พีซีแอร์ไลน์ ก็ได้ ใช้ สายการบินไทยก็ได้สายการบินนกแอร์ก็ได้สายการบินอะไรก็ได้ผมยินดีแต่ว่าเผอิญ airline เราเนี่ยมันกลายเป็นที่รู้จักของ in the world แล้วโดยเฉพาะเรื่องการ สาวประเภทสองก็เลยทำให้สายการบินเราเนี่ยค่อนข้างทั่วโลกอยากจะไปเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วคนที่เป็น lady boy เขาก็รู้เลยว่า immigration ไม่มีปัญหาละ